สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังทำอะไรกินคะ นี่คือไก่ค่ะ นี่คือเครื่องปรุงนะคะ ว่าจะผัดผักรวมมิตรไก่นะคะแล้วจะราดข้าวเลยค่ะ ข้าวหนึ่งจานรอแล้วนะคะพี่น้องค่ะ อาจจะทุบไข่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยมากินมาแซ่บมานัวด้วยกันเลยค่ะ เสียงดังนิดหนึ่งนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ เป็นไก่สุกก่อนนะคะ ผักต่างๆเราก็ใส่ลงไปแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ผัดผักรวมมิตรไก่ค่ะนะคะ ซอสน้ำปลาผงชูรสน้ำตาลนิดนึงตัดลงไปแล้วเรียบร้อยค่ะ สูตรของโตโต้ก็ง่ายๆค่ะ บางครั้งก็ทุบไข่ลงไปเลยนะคะ ทุบไข่ผสมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่กันไปเลยค่ะ ไม่ต้องมาทำไข่เจียวไข่ดาวยากนะครับพี่น้องค่ะ ทุบไข่ลงไปเลย ลูกสองลูกค่ะ เอารอแซ่บด้วยกันค่ะ ผักก็มีบรอกโคลี มะเขือเทศ พริกหวาน แล้วก็แครอทนะคะ ทีนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะโตโต้ก็จะมาตักราดข้าวเลยนะครับพี่น้องขา นี่แหละค่ะ ตักราดข้าวแล้วก็มากินมาแซ่บมานัวกับโตโต้เลยนะฮะ นี่ค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ค่ะ ผัดผักรวมมิตรไก่ราดข้าวนะคะ จ้ะ มาอร่อยแซ่บนัวด้วยกันเลยค่ะ นะคะ มามามาค่ะ นี่แหละข้าวเช้านะคะ ผัดผักรวมมิตรไก่ราดข้าวค่ะ